ทดสอบระบบครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม submerse นะครับ ก็คือ สูบจากสระขึ้นมาแล้วนี่คือเราต่อท่อไว้ให้ประมาณนี้ฮะแล้วเดี๋ยวลูกค้าเขาจะมาต่อเพิ่มว่าจะไปใช้ตรงไหนก็คือมาต่อเพิ่มเอา ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น แผง 8 แผงนะครับ แต่เป็นโครงเก่าของลูกค้า ลูกค้าให้ยกมาทั้งโครงแล้วก็ให้มาประกอบใหม่ ก็เลย เอามาประกอบให้แล้วก็ใช้แค่4แผงนะครับ ตัวนี้อีก4แผงคือยังไม่ได้ใช้ ลูกค้าบอกว่าถ้าอนาคตจะมาติดตั้งอะไรเพิ่มก็คือมาถอดเอา ไปประกอบที่อื่นอะไรเงี้ยครับ หรือแบบทำโครงอะไรเงี้ยครับ ไปประกอบที่อื่น ตัวนี้ก็ เป็นเครื่องนะครับ 1.5 แรง ตัวนี้เป็นกล่องควบคุม ก็วิธีใช้ก็นิดง่ายนิดเดียวครับ เปิดนี่เลย เปิดเบรกเกอร์ เดี๋ยวดู ตอนนี้ 158 โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูว่าเท่าไหร่
เป็นท่อน้ำ
เดี๋ยวจะให้ดูน้ำนะฮะ โหน้ำแรงมาก ยกพุ่งไปยกขึ้นเนี่ย
ฉีดได้เป็นโลอะ
โอ้ ประเมินนะครับเนี่ย แรงมาก อ๋อทำไมมีขีดอ๋อ โอเค ตัวนี้ได้น้ำ12 คิวนะครับ ต่อชั่วโมง โอ้แรงจริง
อย่าเล่นเดี๋ยวโทรศัพท์พัง
ก็พอดีแดดแรงพอดีด้วยครับ ก็คือเต็มประสิทธิภาพเลยตอนนี้ ตรงนี้ก็คือ มีสระน้ำ2สระ เจ้าของปลูก เลี้ยงวัวแล้วก็ปลูกข้าวโพด แล้ว นี่ฮะ กล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ บ่อนี้เลี้ยงปลา ปลาดุกปลาบึกปลาสวาย ก็ป้องกันไว้ นี่ที่นี่ติดอยู่ที่คอนบุรีนะครับ อันนี้ ไอ้กล้องวงจรปิดนี่ไม่ใช่ของผมนะฮะเห็นว่าเป็นของช่างที่คอนบุรีมาติดให้ ก็ตัวนี้ก็คือเป็นระบบใส่ซิม
เห็นน้ำเลยบอกนะ
ฮะ แต่น้ำแรงจริง น้ำยาว8 เมตรไม่ใช่
เราวิ่งอยู่3,100
อ่ะ
แรงจริง
โอเค
สับร้อนจวดเลย
ครับสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจโซลาร์เซลล์โคราชนะครับ อันนี้ก็ตกปลาอยู่ มีหมาเป็นกำลังใจครับ เจ้าของ ให้ตกครับ เจ้าของเอาเหยื่อมาให้ด้วย แล้วก็เบ็ดก็ของเจ้าของเลยครับ ตกได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง
ปิดละ
โอเคครับ สนใจติดต่อได้ครับ เพจโซล่าเซลล์โคราชสวัสดีครับ